แต่ทุกคนทำแผน
อันนี้แผนต้องยาวอย่างนี้เลยนะ
แต่เขาซื้อมาใส่น้ำแข็งนี่เหรอ
อันนั้นส่วนเราเอง
ลอกไม้สักสองแผ่นเนาะ
อ้าว
หัวมันจะเป็น
แล้วก็ยังไงเดี๋ยวผมขอรายละเอียด
อันนี้ มาจะเป็นของค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของกิจการด้วยนะ
ค่ะ
ครับผม
กิจการนี้คือรวมหรือว่าเฉพาะแปลงคะ
เฉพาะของ
อ๋อของพี่ต่าย
รวมเลยรวมเลยอันนี้ช่วย
สักสองกลุ่มเนาะ
กรอกที่กรอกได้นะครับ
อ๋อของพี่ต่ายของ
แค่นิดเดียวเขาลดให้อันนี้คือเฉพาะตรงนี้นะแต่พี่ตู้
คือนี่คือเธอมาคือทำแยกแต่ละคนนะ
ไม่ของทุกคนเป็นแผนของเขาไง
ตัวอย่าง
อันนี้คือโดยรวม
ที่ว่า
ทุกคนไม่ต้องทำนะ
ไม่ ต้องทำแต่ว่าเดี๋ยวขอคอนเซ็ปต์ได้ครับ
อ๋อนี่ดูเป็นแนวทาง
อันนี้ก็จะเป็นแนวที่สามารถที่เอกสารจะเยอะหน่อยแต่ว่ามันจะให้กรอบที่รู้อยู่แล้วเพราะผมไม่รู้เรื่องนี้ แต่เรื่องเดี๋ยวผมขอรายละเอียดใช่ไหม เดี๋ยวผมก็ไปกรอกในคอมแต่ว่าเขียน <laughs> อ่ะโอเคครับตอนนี้คุณพี่อย่างนี้ วิสาหกิจชุมชนของเราเนี่ยตอนนี้เรากำลังวางแผนเกี่ยวเรื่องของการทำที่เรียกว่า วางแผนธุรกิจเนาะ วางแผนธุรกิจนะครับเสร็จแล้วเราจะมีทั้งหมด VMC ทั้งหมดมี9ช่องอันนี้พี่พอทราบอย่าง
บางคนยังไม่ได้เรียนค่ะ
บนยังไม่ได้เรียน โอเคอย่างนี้เพราะว่า ธุรกิจ9ช่องอย่างเงี้ยคือจริงๆต้องให้ทุกคนรวมทำแล้วก็รวมมาอย่างนี้ป่ะ หรือว่ายังไง
เพราะว่าหนูเรียนมาหนูยังไม่ได้ตัวเนี้ยคือยังไม่แยกเป็น9ช่องแต่คือจะมีแผนเป็นกลุ่มเฉยๆค่ะ
ขออนุญาต แผนเป็นกลุ่มใช่ไหม อันนี้คือแผนเป็นกลุ่มใช่ไหมครับ
อันนี้นี่แผนส่วนตัวของหนูค่ะคือหนูไปเรียนมาคนเดียวนะอาจารย์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้หนูพอดีหนูพิมพ์มาละ หนู ว่า อันนี้อาจจะดูง่ายกว่าอาจารย์
โอ้อันนี้พิมพ์นะ <laughs>
<laughs> ที่ตายที่ทุกคนทำสมุดเนี่ยแต่ทุกคนมันยังไม่ได้เขียน VMC แบบหนูอาจารย์
อ๋อยังไม่ต้องเป็นไรผมเอาแผนรวมดีกว่า
แต่ ค่ะ
เอาแผนรวมจะได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าที่อยากจะ ให้เขาเรียกว่าทำเกี่ยวกับเรื่องของการ เขาเรียกว่าก็นี่เดี๋ยวขอนิดนึงนี่คือเป็นกลุ่มเดียวกันหรือคนละกลุ่ม
กลุ่มเดียวกันค่ะแต่แยกกิจกรรมส่วนของใครของ
กันด้วยกัน
อ่าโอเคเลยเอาจุดเริ่มต้นก็คืออันนี้คือรวมมาแล้วรวมกลุ่มมาแล้ว
มัน ค่ะ ยังค่ะนี่ส่วนตัวของหนู
ส่วนตัวของเราเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ เพราะว่าที่มารวมกลุ่มกันตอนเนี้ยจะส่วนมากจะเป็นขายมากกว่าแต่ส่วนมากคือเป็นนี่คือเป็นผักกิจกรรมผักนะอาจารย์จะทำเหมือนกันทุกอย่างเลย
อ่ะนั้นผมถามทางกลุ่มก่อน
ค่ะ
กลุ่มต้องการที่จะบูมตัวไหน
คือ
ผมตีไปเลยแล้วกันนะขอชี้ตรงชี้ตรงเลยขอกล้วยผง
ค่ะ
กล้วยผงเห็นด้วยกันไหมครับ
กล้วยผงธรรมดา
พูดผมไม่ต้อง
นั่นแหละ
ขออนุญาต
นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็เดี๋ยวผมถามก่อนคือเราต้องนำร่องก่อน กล้วยผงเห็นด้วยกันไหมครับถ้าผมจะคือว่าเราจะวางแผนกันเรื่องกล้วยผง
ค่ะ
นะ
ตลาดมันเป็นไงบ้างอาจารย์
หมายถึงเรื่อง ตัวนี้มันเพิ่งมันยังไม่ได้บูมมากมันมีคนทำหลายเจ้าแต่ว่าตลาดมันยังไม่ดีเท่าที่ควรพูดตรงๆมันไม่ได้ดีเท่าที่ควรและอย่างหนึ่งมันยังจับกลุ่มได้ไม่หลากหลาย
ค่ะ
ตรงนี้นะตลาดบนอย่างเดียวแต่ตลาดบนบางทีมันก็มีเลือกตัวเลือกเยอะ ไอ้ตลาดล่างไม่ต้องพูดถึง ซื้อกันไม่ได้เลย หรือซื้อกันได้น้อยมากเลยหรือคนอยากจะกินมันก็ได้น้อยมากเลยเพราะฉะนั้นผมมองว่าเดี๋ยวเรามาลุย มาวางแผนธุรกิจด้านกล้วยผงอันนี้ผมขอชี้ตรงแต่ว่าผักเนี่ยก็คือเป็นภาพรวม
ค่ะ
ซึ่งผักเนี่ยมันมีแนวโน้มที่ทำกันได้ปกติแล้วใช่ไหมแต่ไอ้แปรรูปเนี่ยมันยังทำกันได้ไม่ชัดเจน
ค่ะ กำลังเริ่มต้น
กำลังเริ่มต้น ก็เราตั้งธงที่กล้วยผงกันนะพี่นะก็คือผลิตภัณฑ์กล้วยทั้งหมดรวมถึงมันเบอรี่หรืออะไรเดี๋ยวต่อไปมันอัดมาเป็นตรงผงอย่างนี้
ค่ะ
มันก็จะไปได้ มันจะไปได้มันจะเขาเรียกว่ามันจะเป็นตลาดเดียวกัน แต่เป็นตัวเลือกคือกล้วยผงมันเบอรี่ผง มะม่วงผง อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นซีรีส์ซีรีส์ซีรีส์เพราะฉะนั้นมันคือตลาดเดียวกัน แต่ไปมีรสหลายรสชาติพูดอย่างนี้ดีกว่า อย่างนี้นะครับแล้วก็ครับขออนุญาตขอดูกล่องหน่อยนะครับ อันนี้คือ วัตถุประสงค์ตัวนี้นะแล้วก็กล่องตัวนี้คือเมื่อเช้าได้คุยกับคุณต่ายไปละ อย่างเงี้ยครับ ผมมีไอเดียว่าตรงนี้ดีนะแต่ผมมองว่ามันเป็นตลาดบนเป็นตลาด ดาราทำอ่ะ <laughs> เข้าใจพอเข้าใจคำว่าดาราทำไหมคุณแวว
หรูหรา
คือไม่ใช่หรูหราคือเป็นตลาดที่เขาชอบจับกันแบบนี้เช่นเราจะขายแอมเวย์แต่แอมเวย์นะ
ค่ะ
เกฟเฟอรีนอันนี้ผมยกตัวอย่างก่อนมันก็จะมีกาแฟซองกาแฟสุขภาพก็ซองละ50 บาท
อืม
ชงน้ำแล้วก็กินผมยังซื้อมากินเลยคิดว่าจะ พวกถั่งเช่าพวกอะไรอย่างเงี้ย ผสมไปแต่สุดท้ายมันก็เห็นไม่เกิดประโยชน์
มันก็กาแฟเหมือนกัน
มันก็คือมันไร้คาเฟอีนอะไรแล้วแต่ยี่ห้อเพราะฉะนั้นเคสแบบเนี้ยผมยังไม่ค่อยเห็นด้วย แต่ว่าต่ายก็ไปเรียนรู้มาแล้วไง แต่ปรับได้ คือในมุมของผมคือถ้าอย่างเราชาวบ้านเนี่ย เราทำตลาดบนก็อย่างที่พี่บอกว่าติดปัญหาว่าเข้าแมคโครโลตัสมีปัญหานู่นนี่นั่นเอายงอย.อีกยังไม่มีอย.
ค่ะ
อย่างเงี้ยเรียบร้อยจบ ไม่มีปัญหาทำอะไรไม่ได้ต้องทำอย.ก่อน เขาจะขายนู่นขายนี่เรียบร้อยเลยแต่อย.มันก็ไม่ได้ช้านะพี่นะคุณด่าไม่ได้ช้านะครับเพียงแต่ว่ามันก็ใช้เวลาในการตรวจสอบส่งให้เขาไปตรวจสอบ ไม่ช้าทำแต่ยังไงก็ต้องทำ
ค่ะ
ยังไงก็ต้องทำ นะครับแต่ผมก็
เพราะมันเป็นอาหารถ้ามันไม่มีอย.คนก็ไม่กล้าซื้อ
ใช่อันนี้เราจะพูดถึงมุมมองในการทำตลาดตัวนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
ผมมุมมองละผมจะ โฟกัสไปละ แต่เรื่องผักเรื่องผลไม้อย่างอื่นกล้วยตากอันนี้ก็คือมันคนละประเด็นเดี๋ยวค่อยว่ากันตรงนั้นทำเราทำส่งเรามีนั่นแล้วตอนนี้เราทำแปรรูป คืออย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีอย.เราขึ้นห้างเซเว่นอะไรไม่ได้เลยเขาไม่รับ อันนี้คือคนตรงๆแต่ผมก็เลยบอกว่าแบบนี้เราขายชาวบ้านได้ เราขายแบบฝากร้านได้ แล้วมาแบบกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอะไรก็ว่าไปมีระบุอยู่แล้วเนาะ อย่างเงี้ยได้แล้วอย.คือรอเว้นไว้อย่างนี้เตรียมขอหรืออะไรก็แล้วแต่35กรัมหรืออะไรอย่างเงี้ย ลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เราขายชาวบ้านได้แต่ขายที่ไปแบบ
Modern Trade
Modern Trade หรือขายยี่ปัวได้ ขายหน่วยรถได้ ขายเขาเรียกว่าระดับล่างได้หมด แต่เราจะขายขึ้นระดับกลางถึงบนไปเนี่ย ไม่ได้เพราะหนึ่งเราไม่มีอย.สองราคา อ่ะผมมาพูดถึง Product ก่อน Product ตัวนี้ไม่ขัดไม่ติดขัดนะไปอบรมมาแล้วไม่ติดขัดเพียงแต่ว่าผมอยากให้มีการปรับเพื่อให้มันตรงกับกลุ่มเรา แนวคิดนะคุณตานะฝากนะครับ ผมอยากลดปริมาณครึ่งหนึ่ง เมื่อเช้าคุยไปแล้วคุยภาพอีกครั้งหนึ่งอยากให้เหลือครึ่งเดียวแล้วทำเป็นแนว ซองเล็กลงครึ่งหนึ่ง ลดจาก35กรัมเหลือสัก17-18กรัมเนาะ ไม่เกิน20กรัม อันนี้แนวพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพื่อเจาะตลาดเนาะ ครับเสร็จแล้วปุ๊บ มันเหลืออยู่ครึ่งเดียวแล้วก็ทำเป็นซองฟอยล์ทำเป็นซองฟอยล์ไม่น่ายากใช่ไหม
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
แค่ซองเราสั่งซองมาแล้วก็แค่แพ็คแล้วก็แค่ซีลแค่นั้น
อันนี้ บ้านๆเลย
มันบ้านเลยง่ายมาก
เพราะ <laughs> ฉะนั้นเอาที่ซื้อเครื่องฟิล์มนะ
ค่ะ
ไม่กี่บาทพันกว่าบาท ใช่ไหมทำเอง
เรามีอยู่แล้ว
ก็มีนะ
เครื่องซีลมีแล้วมีหมดแล้ววัสดุอุปกรณ์มีหมดเลย
มีอยู่แล้ว โอ้ดีเลยอ่ะโอเคครับทดลองเลย <laughs> แล้วก็ ปรับผมขออนุญาตปรับน้ำตาลตัดทิ้งเลยครับ
ใช่
ขอหนึ่งไม่เปลืองถ้ามันใส่จริงก็เปลืองมากด้วย น้ำตาลตัดทิ้งเลยเนาะ
ก็เดี๋ยวอย่างที่บอกอาจารย์อะหนูจะทดลองคือเอากล้วยสุกไปทำเนาะนี่คือที่ไปทำ
ใช้คำว่ากล้วยสุกเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่น้ำคำว่าน้ำตาลก็ยังได้เลยมันหวานในตัวเพราะฉะนั้นเองคำว่าน้ำตาลตัดทิ้งได้เลย ผงกล้วย มันไม่ใช่คำว่าผงกล้วย
ตอนแรกเราที่จริงอะตัวมันเป็นสมูทตี้อะอาจารย์แล้วมันใช้คำว่าสมูทตี้ไม่ได้อย.เขาไม่ให้มันก็เลยเป็น powder ก็คือใช้เป็นกล้วยผงชงพร้อมดื่มจริงๆอะอารมณ์คือมันเป็นสมูทตี้หนูจะให้เขาใช้เรียกว่าสมูทตี้กล้วยผงทีเนี้ยคำที่ใช้อย.เขาไม่ให้ก็เลยเบนมาใช้เป็นเครื่องดื่มกล้วยชนิดผง ที่จริงมันเป็นสมูทตี้
จริงๆสมูทตี้ผมก็ไม่เห็นด้วยนะกล้วยอย่างนี้ดีแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อย่างนี้ดีแล้วมันดู
ที่มันดูไม่สุขภาพ
ตรงประเด็นพี่เนาะ
อ๋อ
เอ๊ะเรามาคุยกันเรื่องพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือการตลาด <laughs> เดี๋ยวก่อนนะจะไปทับเขาหรือเปล่าเนี่ย
มันไปไม่ได้ค่ะอาจารย์มันไปไม่สุดทั้งตลาดทั้งพัฒนา
อ่ะโอเคนั้นผมคุยภาพรวมก่อนนะวันนี้เราก็คุยเป็นภาพเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเจาะลึกไป
ใช่
อย่างนี้ banana drink ชื่อดูชื่อสวยใช้นี่เลย
ค่ะ
Banana Drink นี่โอเคแล้วนะ ชื่อสวยนะครับพี่
ค่ะ
ชื่อสวยยอดเยี่ยม ฟังเข้าใจง่าย โลโก้ คืออะไร
คือโลโก้กลุ่ม
โลโก้กลุ่มคือกลุ่ม
ค่ะ
แบรนด์คือแบรนด์
แบรนด์สร้างแบรนด์
อ๋อต้องแบรนด์สร้างแบรนด์
อ่า
เคยเห็นไหมยูโรเขามันเป็นตัวยูโรอะ คอเกต เห็นนะ มันมีไอ้ตรงนั้นคือคอเกตแต่ชื่อแบรนด์คืออะไร
คอเกตบาบู
เออ อย่างนั้นอ่ะ แบรนด์ banana ก็คือ banana drink ไง แต่ว่า
แบรนด์ Banana Drink
ถูกต้อง banana drink ถูกต้องแล้ว powder ผงโอเค เขียนอย่างนี้ได้ แต่ว่าคำว่า banana drink มันจะต้องมี อันนี้เป็นแบรนด์ใช่ไหมอันนี้เป็น
กลุ่ม
ชื่อกลุ่ม ชื่อกลุ่มไม่มีปัญหา โปรโมทได้ต้นน้ำออร์แกนิก อ่ะโอเค ต้นน้ำออร์แกนิก ไม่มีปัญหา
หนูคิดว่าเป็นแบรนด์ของต้นน้ำออร์แกนิกที่หนูคิด
อ่ะอย่างเช่น
นะ
ยูโร ยูโรปีโป้ เยลลี่ ยูโรคัสตาร์ดเค้กผมยกกับยูโรก่อน P&G Rejoice
อ๋อ
พอเข้าใจไหมพอเข้าใจไหมครับ พี่เข้าใจไหมเข้าใจนะ ไม่เข้าใจพี่ยกมือเลยนะ ยกตัวอย่างสินค้าที่มีอยู่ในปัจจุบัน ชัดเจนที่สุดคือยูโรคัสตาร์ดเค้กมันคือคัสตาร์ดเค้กไม่ใช่แบรนด์ยูโรแต่ยูโรเป็นชื่อบริษัท ก็เหมือนกับคำว่าต้นน้ำออร์แกนิก นี่ผมกำลังจะสร้างแบรนด์ให้ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย <laughs> ดูเวอร์ไปว่าอันนี้เราถือว่าเรามีประสบการณ์มาแลกเปลี่ยน
แต่เจ้าของแบรนด์ยังนั่งหน้าดูไม่ตื่นเต้นเลย
เฮ้ยเขาเก่งเขาเก่งเขาเก่ง
ไม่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 
เขาเก่งเขาอยู่คอนเกตมาแหม
ไม่ไม่
เจ้าของแบรนด์
Banana Drink ก็คือ ยูโรคัสตาร์ดเค้กยกตัวอย่างคัสตาร์ดเค้กคัสตาร์ดเค้กไปซื้อมาก็ได้นะ มีเนี่ยฮะ เห็นอยู่นะครับ
ซื้อมาแล้ว
เป็นไงแล้ว
เอามาโชว์
มันต้องโชว์สิ มากินด้วยเนี่ย เนี่ย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคุณพี่ โอ้ตกลงนี้เรามาพัฒนาผลิตภัณฑ์ใช่ไหม Jack and Jill เห็นไหม Jack and Jill เดบรีก็คือคำว่า banana นั่นเองคล้ายกันเห็นไหม
อื ม
ตัวนี้ก็คือ banana Jack and Jill ก็คือตัวนี้
อืม
ตัวนี้คือแบรนด์ get นะครับ โอเค get นะครับ โอเค ไม่ผิด ไม่ผิด เหมือนกัน ไม่มีคัสตาร์ด อันนี้เจล อันนี้คู่แข่งคัสตาร์ด คล้ายกัน เห็นไหม นี่คืออะไร นี่ ไอ้วงนี้ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนชื่ออะไร เปปพายใช่ไหม ก็คือตัวนี้ อันนี้เอาเคลียร์ก่อน แต่ว่าเราจะใช้ชื่อแบรนด์ของเราคือตัว banana ไม่ใช่ต้นน้ำนะครับ
ค่ะ
แบรนด์เราไม่ใช่ต้นน้ำนะ ต้นน้ำคือบริษัท
เป็นผู้ผลิต
เป็นผู้ผลิตเป็น คือเราจะใช้
แล้วก็จะอยู่โลโก้ข้างล่าง
ต่อไปเราใช้ต้นน้ำหากิน ต้นน้ำก็คือเราจะเอาโลโก้นี้ทำป้ายใหญ่ๆสวยๆบริษัทต้นน้ำไม่ใช่วิสาหกิจชุมชนแล้ว
บริษัท
<laughs> เราจะเริ่มยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่มาก
ดูเหมือนอ๋อได้มีความฝันนะคะอาจารย์
เรามามีสร้างแรงบันดาลใจผมมาสร้างแรงบันดาลใจแต่จริงๆทำได้ครับทำได้จริงๆไม่ได้พูดเล่น พวกพี่มีอยู่แล้วกลัวอะไรเนี่ยเอาโลโก้นี้เลยไม่ต้องเปลี่ยนว่าทำมาแล้วเปลี่ยนเลยทำตรงนี้ป้ายใหญ่ๆหน่อยสิ ติดด้านหน้าวิสาหกิจชุมชนแต่ตรงนี้คือต้นน้ำ อะไรออร์แกนิก สวยงาม Banana Drink คือยี่ห้อนะครับ เคลียร์กันดีๆตรา Banana Drink เห็นไหมเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาโปรโมทเราจะโปรโมทต้นน้ำหรือ Banana ต้น Banana Drink by ต้นน้ำออร์แกนิก Banana Drink by ต้นน้ำออร์แกนิก ผมพูดฝรั่งฝรั่งเลยนะ <laughs> เห็นนะ powder นี่มันแค่ผงประกอบช่างมัน powder ก็คือเป็นชื่อนั่นมันผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มกล้วยชนิดผงถูกต้องแล้วชื่อดี ไม่เปลี่ยนเลยแต่ ingredient ก็คือ ส่วนประกอบสำคัญ น้ำตาลตัดทิ้งเลยครับ มันไม่สุขภาพ
มีเพราะลูกค้าทั้งอาจารย์เลยคอมเมนต์มาทั้งหมดเลยก็คือน้ำตาล
น้ำตาลครับน้ำตาลนี่ตัวทำลายสุขภาพครับ
ตอนนั้นที่เห็นที่อาจารย์บอก
แค่กล้วยมันก็หวานความหวานมันก็
ใช่คือเขา
เราเปลี่ยนจากกล้วยดิบเป็นกล้วยสุกอย่างที่เขาว่าแต่ไม่กินเหมือนเดิม
คือ มัน ผมไม่แน่ใจว่าอร่อยไหมผมยังไม่เคยกิน
อันนี้คือไม่มีรสชาติ
เราชงให้
อันนี้คือไม่มีรสชาติเลยอาจารย์
ขอชิมได้ไหม
ได้ค่ะ
ขอนิดเดียว
อันนี้มี
ก่อน
ได้ไหม
รสชาติแต่อันนี้คือเป็นมีรสชาติ
ขอเช็คเลยนะ อันนี้ชงชงมาเหรอไม่ชงชง
ตอนนี้
อันนี้
แค่ร้อนหรือ
ใส่น้ำตาลเหรอ
ใช่อันนี้มีน้ำตาลมีคือนี่เป็นแนวสมูทตี้แต่นั่นคือเป็นแนวไม่มีอะไรสักอย่างเลย
ไม่เอา ไม่เอาผมสุขภาพผมแก่แล้ว
เพราะ อันนี้คือมันเป็นไม่มีรสชาติเลย
อันนี้ชงน้ำร้อนหรือชงน้ำเย็นแม่ร้อนอ๋อ
น้ำร้อนน้ำอุ่นน้ำอุ่น
อันนี้ชงน้ำร้อน
น้ำอุ่นน้ำอุ่น
กดน้ำร้อน
ไม่ผมจะหาขออนุญาตนะพี่นะ
ค่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
แม่หนูอยากไปชง
เพราะว่าแก้กรดไหลย้อนแก้อะไร
รีบจริงๆเลย
นี่เหรอนี่กัน ชงให้พระอาจารย์ชิมแล้วก็จะได้ไปแบบเพื่อน
มีน้ำร้อนมี
ไปเพื่อน
ๆใช่ค่ะ
พืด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 
ช้อนใส่เยอะต่อช้อน
ก็ช้อนหนึ่งอ่ะ จอนโต๊ะ
เอา
จานแกะก็มีอะ
ที่ไม่ต้องแกะเอาที่แกะแล้วมีไหม
เอานี่เลยค่ะเอานี่เลยเอานี่เลยค่ะอาจารย์
ตอนนี้เลยค่ะ
ไม่มีแล้ว
แกะได้ไหมหนูแกะ
อันนี้พูดเท่าไหร่
อันนี้ที่หนูขายที่บ้านเราคือ50ถ้าหนูไปออกบูธหนูขาย100
โหมันต่างกันเยอะนะ
ใช่ก็คือชาวบ้านมันขายไม่ได้
ใช้ได้กี่แก้ว
อันนี้มันเยอะปริมาณของมันจะ150
50
กรัม
150 กรัม
เอ้ย 250 กรัม
แต่ซองนั้น35
ใช่250ก็มัน
สาม
เป็นผงก็ได้
ไม่มี มันธรรมดาธรรมดาคือจากกล้วยธรรมดาธรรมดา จริงๆอ่ะคือขายกันอ่ะกล่องละ100นั่นแหละ
พูดกันตรงๆนะสมมุติถ้าเราลดน้ำตาลเท่ากับว่าเราได้ต้นทุนต่ำลงไปอีกถูกไหม
อันนี้คนละตัวนะอาจารย์คนละตัว
แต่ผมจะไม่กินอันนี้นะเพราะว่า หรือว่าจำเป็นต้องกินวะ
ต้องกินอันนี้มันเป็นแบบ
ลองชิมแล้วก็
เป็นเชค
อ่ะ
ได้สองอย่างเลยค่ะอาจารย์
ได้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 
มันคนละอย่าง
ไปเลยแก้วอะไรแก้วธรรมดา
เอาขวดน้ำขวดน้ำธรรมดา มานี่มานี่ อันนี้กับคนแพ็คเอง
ก็ขอ
เราเสียดายเออจะเสียดายจะไปขายไหม
ไม่ค่ะอันนี้คือมาเป็นต้นแบบเลยค่ะทุกคนกินได้เพราะว่าถ้ามัน
เอาไว้ชิม
คนไหลย้อนเดี๋ยวเราจะกิน
เป็นอย่างเงี้ยมันจะอันนี้ไม่ได้
แล้วก็ชงให้อาจารย์
มัน ต้องฉีกเออ
โอเค